สวัสดีครับวันนี้เป็น วันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 นะครับ วันนี้เราจะไปตกปลากัน ไปกันทั้งหมด 4 คนนะครับ หมายที่เราจะไปก็คือ ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีจุดหมายปลายทางนะครับ ตรงไหนมีปลาแล้วก็ตกตรงนั้นนะครับ ก็ วันนี้ไปกัน4 คนนะครับ
ไปมีใครบ้างครับ
มี แหลมสิงห์นะครับ แล้วก็แอะ ก็คุณก๊อฟนะครับ แล้วก็ผมเองครับ
ต้า
นะครับ อยู่เราเป็นทีมงานตกปลากันที่อำเภอหนองกี่นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เผยหน้าหน่อยดิเผยหน้าหน่อยดิ โอ้หล่อครับ
ครับ
หล่อครับ
หน้าตาดีนะครับ
วันนี้อุปกรณ์มีครบครับผมดูครับถังใส่ปลาครับไม่รู้
เตรียมพร้อมกันหมดนะครับ
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับปลาวันนี้ที่ถังใส่แล้ว
นะครับตามกันครับ
ครับผม เป็นไงครับวันนี้ เฮ้ยกัดเฮ้ยปากท่อปากท่อปากท่อ ครับ สั่งกูได้ไหม แม่งดักขากูสกอยเลยกู เย็ดเคเอ้ย กับสั่งเอาน้ำกับ สั่งเอายังไงได้บอตะบอน้องใหม่กับหอย ถ่ายวิดีโอนะ ถือกล้องนะ ถือกล้องถ่ายรูป
ถ้าว่าได้ก็ต้องไปกระเฮ็ดเรื่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆตัว
ใช่เนี่ยนะ
บ่ท่านได้ไปเบิ่งเลย ครับ ครับครับครับ
ครับ
ฮะ
ไปหน้าพ่อ
อหย่าง กะ
แหลกข้าวครับ <laughs> คอรัดขา หายเอ้ย มื้อนี้ใครเลี้ยงครับ บ้าเหรอ
ไม่ใครเลี้ยง
<laughs> เป็นไงครับวันนี้ <laughs> ชะโดป๊อกครับ ลูกชะโดครับ จะปล่อยครับ
ตัวครับ
ปล่อยคืนนะครับ ไหนดูก่อนดิ ไหนมาดูก่อนครับ ลูกชะโดครับ
นี่นะครับ วางลงวางลงขึ้นอีก กัดลงไปเยอะตัวหนึ่งจิปล่อยมันขึ้น
ไปเลยไปเลย
เนี่ยครับ ลูกชะโดที่เราตกได้ครับ ก็เป็นชะโดป๊อก นั่นนะครับ ฝูงมันอยู่ตรงนู้น ขึ้นอยู่ในน้ำครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า
คงไกลครับสูงไม่ถึงครับ
ชะโดเราไม่นับแต้มนะครับวันนี้ เราไม่นับแต้ม ตัวนึงที่ตายมาตาหลุดเลยว่ะ
ติดบังตา
โหดโหดเบ็ดกู
ครับเราจะไปหมายต่อไปครับวันนี้สนุกสนานกับชะโดป๊อกน้อยครับ สนุกครับตกชะโดครับวันนี้คุณเก้า เป็นไงครับตกชะโดวันนี้
เนี่ย การลงกู3 ทีเดียว
เป็นไงครับวันนี้
เงินสองตัวนะ
<laughs> วันนี้จะบวชไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
กล้องก็ดีเลย
โอ้มีหน้าถึงได้ชะโดใช้กระดี เป็นกะหรี่เลย โอ้โห
กล้องมันอยู่ไหน
ตัวกูนี่
หมายต่อไปของเราครับจะไปข้างหน้า คือว่าเอามาปล่อยลงสระนี่ สนิม
ตอนนี้ก็มีตัว ตอนนี้ก็มีชะโด
มีวัฒนามันถ่วมเด้ ส่วน
มึงกัดเบ็ดเราที่ต้องปลาโดเหรอ มันคือพอกัดเลย
อ่ะตีเลย โอเคดิ
กบสะออน
กบสะออน <laughs> เก็บได้กบสะออน
มันต้อง ตีอยู่เดี๋ยวว่า
ได้ไหมครับ คือว่า
ก็ ดูครับ เครื่องนี้
ไม่เด็ดเลยครับ โอ้ยังลงไปปากคอนเก้า โอ้น่ะ ปากท่อพุ่นเหรอ เออ บุกป่าบุกดงนะครับ บ่มีโตดอก น้ำใสครับ ที่ปากท่อ นะครับ วันนี้จะได้ตัวไหมครับ ใส่จะแห้วครับ อุ้ย ของฝั่งนู้น
โอ้ยแต่ละหมายครับ
อัศจรรย์มากเลย
โอ้
นะครับไม่มีแล้วครับไม่มีตัวแน่นอนเห็นไหม
เดินทางหาไม้ครับวันนี้
พากูไปไซเนี่ย
GPS จะโกหกเราอีกครั้งหรือไม่ ไม้ครับ ไม้หวง เราจะออกไปประโคนชัยกัน ประโคนชัย
ทางรถมาเกือบ50กว่า ครับ มากเลยครับ
ยังบวชอยู่3ครับตอนนี้
ไหนกันครับ ไหนกัน สภาพหมายน้ำแห้งแล้วครับ ปูครับปู กินปลา เข้าระหารทรายครับ
นั่งกิน
รับอะไรดีครับ10 บาทนะครับผม เอาใส่กล่องนี่ อันนี้
ปลาไม่ได้หาแต่แนวกินครับ
อาจารย์ดี สองอัน ข้างหลังแล้วไหมครับ
กินป่ะ
บอ นี่อยู่ระหารทราย
บอกแล้ว มีร้านเกี่ยวคอก็เริ่มเลย
สาวสำน้อยครับ ก็น่ารัก ว่าได้ โอ้ย สาว ไหน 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 ไหนใครได้ ไหนใครได้ ตัวใหญ่ไหม โอ้ ตัวสวยเลย ใช้เหยื่ออะไรน้อง กับโดดเหรอ <laughs> ไม่อย่าทิ้งดิ
ไป
เจอ
การจบทริปของวันนี้นะครับนี่เป็นปลาที่เราได้กันนะครับ ก็ปิดทริปกันที่
มาไก่กล่องไก่ปลาเลย
หมู่บ้านหนึ่งแถวอำเภอเฉลิมพระเกียรติเขาพนมรุ้งนะครับผม แต่ว่าเรายังไม่ถึงหมู่บ้านที่เราอยู่กันนะครับ ประมาณ 80 กว่ากิโลนะครับกว่าจะถึงบ้านนะครับ แต่ตอนนี้มันมืดแล้วเราก็เลยขอถ่ายรูปลงก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปต่อกันไปปิด
ทริปที่บ้าน
คลิปที่บ้านแล้วกันนะครับโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ
มันจะปลานะครับ
ชมปลากันก่อนครับชมปลาหน่อยครับนี่
นี่ ดูไซส์ใหญ่ครับดูไซส์ใหญ่
อันนี้เป็นปลาไซส์
ใส่ป๊อกครับ
ไข่
เขาเรียก
ฟักแล้วเสร็จ
เนี่ยครับ
ลิกกี้ครับ
นะครับ
รุ่นเถิดเทิงครับระเบิดเถิดเทิง
ลิกกี้
ไม่เห็นนะครับ
เลย
กล้องมันมัวมากเลยครับ
นะครับนี่ครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับ เราจะได้ไปต่อกันครับ
มืดแล้วครับ
เปิดยัง
วันนี้ก็ปิดทริปแล้วครับ ปลาสามรสครับปลาช่อนวันนี้ของพวกเรา
นิ่มกว่าทุกตัว
ความรู้สึกเป็นไงครับบ้าน
เบ็ดดำ
ก็
ซุปเปอร์คมเหรอเนาะ จะไปซูนถึงดวงมันเด้อ
ตัวไหน
บออกก็ได้นะ
เออ
เขานิ้วอ่ะ
ก็
คมกิบก็ได้นะ
เหนื่อยครับ
นี่ท่าแอะ
ทีแรกก็
กบอาดิดาส
จะเข้า
เชียงเบ็ดดีวะ
ไป
ซื้อที่ไหนตัวนี้
เราไปกันที่อำเภอโนนสุวรรณครับ
ฮะ สุจินโนสุวรรณ
ไปโนนสุวรรณ
เชียงเบ็ด
มิจะรุ่นนี้เลยโนสุวรรณนะ
แล้วก็
ตัวบาท
จากโนนสุวรรณ
120เหมือนเดิม
เราวิ่งลัดออกไปเลาะออกไปตามทางครับมันก็มีแต่
ประคำ
ไร่มันป่ามันสวนยางอะไรอย่างนี้นะครับ
มันอยากจมน้ำเลยจักหน่อยวันแรกๆบ่จมเด้
แต่ว่าแต่ก่อนพื้นเพแต่ก่อนนี่จะปลูก
คือกัน หลังๆมาเริ่มจมมันนี่วะมันกินน้ำไว้วะ
สับปะรด ก็ทีนี้เรา ทุกวันนี้ไม่มีสับปะรดแล้วครับก็มี
เนี่ยมันกินน้ำ
แต่สวนมันครับสวนมันป่ายาง
เนี่ยแอบเบิ่งตะกัวของกูแอะ นี่ตะกัวของดั้งเดิมไม่ได้เว้ยเนี่ย
ออก ก็วิ่งกัน
หนาคลิปป่ะท่าเขี่ยดวงเวทอะ
ออก ไปที่
ซุปเปอร์คมด้วยเนี่ย
ส่งเดียวกัน
ประคำออกจากประคำก็วิ่งเข้าทางลัดนะครับ
ช่วงในการเบิดเหรอกบยางอันนี้มันสิมีหลังมีหลุบอยู่
จาก อะไรนะ GPRS นะครับจาก Google
ตัวนี้มันเหลี่ยมกัน
เราก็วิ่ง
เชียงเบ็ดดี
ลัดออกไปออกที่ปราสาทเมืองต่ำครับปราสาทเมืองต่ำเขาพนมรุ้งครับ
นี่เอาพี่มัดไว้ มัดอันกิบไว้
ไปออก
มัดอันหมุนไว้
ก็ได้ปลากันคนละ 4-5 ตัวนะครับ
เวลาปลามันกัดมันดึงเอ็นมันหลุดออกมานะ
เป็นไดนาย นอนปะ
ก็ได้คนละ4ตัว5ตัว ก็เหนื่อยครับก็ ก็เป็นคลองข้างถนนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายปลาที่ว่า ตอนที่ตกนะครับ เพราะว่า ปลามันเยอะครับ ต่างคนต่างตกครับ ต่างคนต่างตื่นเต้นครับ
กลัวปวดครับ
กลัวได้ลงน้ำครับเพราะว่า ก่อนจะออกบ้านก็คุยกันไว้ว่า ใครไม่ได้ปลาต้องถอดเสื้อผ้าครับเหลือแต่กางเกงในลงน้ำ
ยางความบอกลุกขึ้นมายาง
แล้วก็ ขึ้นมาวิ่งบนถนนทางดำนะครับ ก็ต่างคนก็กลัวปวดกันครับ
ครับผม
ก็ เจอหนองเจอสระเจอห้วย เจอบ่ออะไรเขาก็ใส่แม่งหมดครับ <laughs> ว่าแต่มีปลา ตาว่าไงครับ
ขอสัมภาษณ์คุณต้าหน่อยครับมาตรงไฟหน่อยครับมา
อ๋อวันนี้เรา ได้มา
ตรงไฟหน่อยครับเชิญด้านไฟหน่อยครับแนมไม่เห็นครับ
อ๋อ
อะไรคือแนม
สวัสดีครับ
มันแนมไม่เห็นครับมันแนมไม่เห็น
วันนี้ก็ กบ อาดิดาสนะครับ นี่ครับ ซื้อมา ก็ใช้งานดีครับผมวันนี้ได้มา2ตัวครับเกือบบวชนะครับ
<laughs> กับลูกน้ำ
เกือบได้ลงน้ำ
เกือบได้ลงน้ำแล้วครับมาได้ช่วง
แบบ
เย็นๆนี่เองครับ
ท้ายปิดทริปนะครับช่วงปิดทริปตอนเย็นๆนะครับ ก็คมดีครับใช้ดีครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับใช้ตัวเดียวมาตลอดนะครับ
ยี่ห้อนี้ไม่รู้นะครับ ยี่ห้อเบ็ดครับ
ยี่ห้อนี้มาจากสั่งตรงมาจากอินโดนีเซียนะครับกบ Adidas นะครับผม
กบจริงครับ
คือไม่มีระบุใครทำนะครับผม แต่มีขายในตลาดนะฮะซื้อมา120ครับผมใช้ดีครับใช้ดีคมดีครับ
ใช่ดี
แข็งเลยครับ
วันนี้วันพรุ่งนี้จะบวชไหม
พรุ่งนี้ก็
นอนเวนนอนเวนครับ
เหมือนเดิมนะครับผม พรุ่งนี้จะเตรียมตัวไปทำใบขับขี่นะครับหลายวันแล้วครับผม
ตรงนี้หยุด
อ้าวคุณก๊อฟเหรอครับ คุณก๊อฟมองไม่เห็นเลยมืดเลย
ก๊อฟได้ปลากี่ตัวครับวันนี้
ได้สี่ตัวครับวันนี้เกือบบวชครับ
<laughs> เกือบหมดครับ
นี่
สีส้มนะครับ
วันนี้สี่ตัว
เด็ดสุดครับอัศจรรย์มาก
ปล่อยกบเขียวเป็นหนึ่งตัวครับ
ไหนจะสูตรเลยครับ
บริจาค
คุณนุกว่าไงครับ
คุณโนครับว่าไงครับ
คุณนุกว่าไงครับ
คุณหนูครับ ผมไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องเชี่ยอะไรเลยครับ คุณเข้าใจไหมครับ
มืดครับมองไม่เห็นหน้าเลย
เออดีแล้วนะ
มาตรงนี้
อินซีครับ
ก็นี่ครับ
ผม
เมนูของเราครับปลาสามรสเหลือในอีกกระทะเยอะแยะครับ ในกระทะของเราเยอะแยะครับปลาสามรส จากฝีมือของ
สามรถยังไงครับ
พวกเรา
นับรถดีๆครับ มันกี่รถครับ นี่ก็คูโบต้า
วันนี้ก็แค่นี้ครับเดี๋ยวเรา
นั้นก็กระบะ
เอา
แตกครับ
แดกครับไม่ได้แดกแล้วครับ
หมดครับ
แดกแล้วครับ
เจริญครับ
อดแดกครับ
จะเริ่มตัดไม้ครับบ้านสะกดครับ